ทุกคนครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูร้านเครื่องเขียนที่เชียงใหม่นะครับ ร้านเนี้ยเพิ่งเปิดใหม่เปิดได้ไม่นาน ชื่อร้านว่า round radish นะครับ
เลดิ
round radish เหรอ
เออ
โอเค round radish นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในว่าร้านนี้มีเครื่องเขียนแนวไหนบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าซื้อไหมนะครับผม แล้วก็ข้างบนเนี่ยได้ข่าวว่าเขามีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูคาเฟ่ข้างบนด้วยเหมือนกัน ไปกันเลยครับ
มันเขียนว่าลาดิจริงๆเหรอ
นั่นไงอีสัตว์เอ้ย บอยบอยเจอรูปที่เขาถูกใจแล้วมันคือปฏิทินของปี
ปฏิทิน
สองพันยี่สิบเอ็ด ป่ะ
ใช่ใช่
เราเจอดง griptok ใครที่บ้า griptok เหมือนเรานะครับ ก็แวะเข้ามาดูได้ มีให้เลือกหลายแบบเลย แต่ละแบบก็น่ารัก ราคาก็หนึ่งร้อยบาททุกชิ้นเลยนะครับ มีมันก็จะสลับกับพวงกุญแจเนี่ยสติกเกอร์แนวมินิมอลก็มี อันนี้เป็นแนวมินิมอลราคาหกสิบบาทเอง ไม่แพงเลย โพสต์อิทรูปท้องฟ้าก็น่ารัก สติกเกอร์น่ารักหลายอันมาก
ก็เป็นสีเล็กเหมือนเดิม
คืออีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือที่นี่เนี่ยมีซองสุ่มให้ลูกค้าเลือกซื้อได้ ก็คือในซองเนี้เราจะไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง ทางร้านเขาก็จะจัดเซตไว้ให้เป็นซองเป็นซองไปข้างในก็ไปลุ้นเอาเองนะครับ ว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง ก็ราคาอยู่ที่ซองละ สองร้อย กับ หนึ่งร้อย ก็คือเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนก็ไปสุ่มกันเอาเองเด้อสติกเกอร์เซตนี้ก็น่ารักนะครับ เอาไว้ตกแต่งพวก planner เวลาเราวางแผนอะไรเราหรือว่าจะเป็นพวกที่เป็นสมุดโน้ตไดอารี่พวกนี้ก็น่ารักนะสติกเกอร์พวกนี้น่ารักมากเลย ที่เป็นสติกเกอร์ตัวหนังสือแบบนี้เราว่ามันมันมีความน่ารักมากๆ เวลาเราเอาไปติด planner ติดโน้ตติดไดอารี่แล้วก็แกะไปเราเอาไปเรียงไปจัดองค์ประกอบได้หมดเลย ที่นี่ก็จะมีหลายแบบมากมีพวกที่เป็นสีล้วนก็มีนะครับอยู่ที่ชั้นสามของร้าน Radish นะครับ ชั้นนี้ก็จะรวบรวมพวกสติกเกอร์แล้วก็ของที่เป็นพวกโปสเตอร์ไว้ซะส่วนใหญ่นะครับ โปสเตอร์แบ็คพิงค์นะครับ มีเยอะมากๆเลย อันนี้ใคร ลิซ่า อันนี้ใคร โรเซ่ ไอศครีมก็มี บิงขึ้นมานี่คือแบบใจบางแล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือที่เขาเอาไว้แต่งเป็น prop มันไม่ใช่หนังสือของจริงพวกดูดิ
โอ้ยมันคือหนังสือพ็อป
ตอนแรกคิดว่ามันจะหนักเว้ย
สวย
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ เอาลองทาบกับหน้าดูดิ
สำหรับใครนะครับที่ชอบสติกเกอร์ ชอบวาดเขียน ชอบจดบันทึก ชอบตกแต่งสมุดโน้ต หรือว่าชอบของจุกจิกกระจุกกระจิกน่ารักต่างๆมากมาย ใครที่ชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จะเดินเลือกซื้อเลือกหาตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับ และที่สำคัญใครที่เป็นติ่ง kpop นะครับ ที่นี่เนี่ยก็มีสินค้าต่างๆเกี่ยวกับ kpop มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ โปสเตอร์ โปสการ์ด และที่สำคัญนะครับร้านนี้เนี่ยก็จะเปิดเพลงเกาหลีที่เป็นของวง kpop ต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าเราเนี่ยสามารถเดินเลือกซื้อของแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยสบายใจมากเลยล่ะครับ ใครที่เป็นติ่งวงไหนเนี่ยรับรองได้เลยว่ามาที่ร้านนี้เนี่ยจะฟินมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ